วันนี้เรามาทำอะไรที่ไหนครับ เราเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับพื้นที่เทคที่หนึ่งครับ
ในโอกาสที่ได้มาทำงานที่ บ้านโคกม่วงเจ็ดต้นเนี่ยครับจริงๆมาทำงานหลายครั้งเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาโฟกัสเรื่องของท่องเที่ยว ตอนที่เราเลือกท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเลือกครับชุมชนเป็นคนเลือกวันที่เรามาพบชุมชนตอนเริ่มโครงการเราพูดคุยกันหลายชั่วโมงครับเนี่ยสุดท้ายพบว่าชุมชนมองว่าเมื่อมีการท่องเที่ยวเนี่ยเงินมาเดี๋ยวเศรษฐกิจตามมาเอง
จริงๆแล้วโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เราอยากให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ สิ่งที่ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะประกอบธุรกิจ แม้ว่าจะเกิดภาวะวิกฤตอย่างไรก็ตาม และนำสิ่งที่เป็นความโดดเด่นกับทรัพยากรที่ชุมชนมีอยู่ ขึ้นมาทำให้เกิดเป็นรูปของธุรกิจ
ครับหนึ่งสองสามเลขเจ็ดหน่อยเลขเจ็ดหน่อย ครับ โย
โดยปกติเนี่ยชุมชนเนี่ยจะไม่ได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวมาก่อน แต่พอเรามีการสำรวจความต้องการเนี่ยก็พบว่าชุมชนเนี่ยมีความต้องการที่จะทำการท่องเที่ยว เพื่อต้องการที่จะสร้างรายได้นะคะแล้วก็สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน ผลงานเนี่ยก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการวิจัย ซึ่งเราก็ได้ต้นแบบของคนในชุมชนที่จะทำงานในด้านต่างๆ
ผมว่ากลไกของความสำเร็จเนี่ยถ้ามันมีทั้งที่เป็นภาครัฐภาคธุรกิจแล้วก็ภาคการศึกษาภาคประชาชนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ความร่วมมือออกมาจากทั้ง4ภาคเนี้ยจะทำพื้นที่ไหนครับมันก็ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ
แนวคิดในการทำงานที่สำคัญกับชุมชนคือเราต้องเป็นพวกเดียวกับเขา นะคะเราต้องเป็นทีมเดียวกันเราไม่ได้มองว่าเราคืออาจารย์แล้วมาสอนเขาเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าชุมชนได้เนี่ยมันคือการที่จะทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จมากในการทำงานเชิงชุมชนนะคะ
ภูดูอยู่ในพื้นที่สูงดังนั้นเนี่ยได้ด้วยเรื่องของอากาศก็จะเข้าข่ายลักษณะของพื้นที่ภูเขาแล้วก็อยู่ติดชายแดนไทยลาวทำให้มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับพี่น้องชาวลาว บวกกับมีจุดผ่านแดนถาวรภูดูซึ่งเป็น1ใน20จุดผ่านแดนถาวรระหว่างไทยกับลาว
ผมเชื่อครับว่าทั้งมหาวิทยาลัยและชุมชนได้ประโยชน์จากโครงการนี้ครับ ชุมชนเองก็จะรู้ว่าตัวเองมีความโดดเด่นอะไร ชุมชนเองก็จะรู้ว่ามีศักยภาพอะไร และที่สำคัญครับ ชุมชนก็จะรู้ครับว่าในการที่จะนำทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุนมนุษย์ครับ และก็ประเพณีวัฒนธรรมออกมาให้กลายเป็นธุรกิจ ขึ้นออกมาให้กลายเป็นบริการการท่องเที่ยวครับ คือจริงๆวันนี้เราเข้าสู่ระยะสุดท้ายนะครับของระยะที่ 1 แต่ระยะที่2เนี่ยเราก็คงจะนำไปต่อยอด เพราะฉะนั้นระยะที่2เนี่ยมันมีอยู่2ด้านครับ ด้านหนึ่งคือหยิบความต้องการซึ่งยังไม่ได้ทำกลับเข้ามาทำ อันที่2คือถ้าชุมชนคิดว่าเราทำครบแล้ว เราคงจะขยายพื้นที่ครับนะครับ วันนี้เรารออยู่ครับว่าระยะที่2นั้นจะเริ่มโครงการได้ประมาณอีกสัก 2-3 เดือนหลังจากนี้ครับ